มาดูกังหันนะครับปากพนังนะ ลมเลเลยนะครับดูนะครับกังหัน ทะเลนะครับ กังหันนะครับ นู่นนะครับกังหันนะครับ อ่าอย่างใหญ่นะครับ อาหารเมนูเอ่อแนะนำอะไรบ้างครับ
มันมีกุ้งราดซอสมะขามยำไข่แมงดาแกงส้มปลากระบอกไข่ ก็มีปลาสำลีทอดน้ำปลา
เอาพุทธ
จะนั่งตรงนี้หรือว่าจะไปตรงโน้นอะศาลา
นี่แหละ
ตรงนี้เหรอ
นี่ก็ได้ เพราะคงคนอื่นคงไม่มาแล้วแหละเห็นเก๋นั่ง
ไม่เห็นเห็นไอ้นี่เยอะไง เห็นโต๊ะเยอะไง
อ๋อเขาไม่มาแล้ว
ไม่บางคนกับผัวไง
มีกั้งไหม
น้องมีกั้งไหม
กั้งไม่มีค่ะ
อ่ามองเห็นกังหันด้วยนะครับ กังหันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าดูนะครับบรรยากาศดีๆนะครับลมทะเลสบายๆนะครับ มาชิมกันนะครับว่าอร่อยไหมอะไรจะเด็ดบ้างนะครับมาทะเลต้องกินอาหารทะเลนะครับ ถ้าไม่กินอาหารทะเลก็ต้องขึ้นเขานะครับ ผมร้านอาหารนะครับโรงแรม เค ซี เค ปากพนังนะครับ อันนี้น้องแหลมตะลุมพุกป่ะ ใช่ป่ะฮะ อ๋อบางพระเหรือไม่ใช่แหลมนะ ปากพนังแต่อยู่ตำบลบางพระ อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาชิมร้านอาหารนี้ก็อร่อยไหม ดุกเลยนะครับแกงส้มนะครับ สีสวยนะครับ ต้มส้มปลากระบอก ไข่นะครับ ปลากระบอกตัวเมียแน่ๆนะครับเพราะมีไข่ อ่าอันนี้ต้องพูดชัดเจนนะครับ อ่าปากพนังมาต้องกินอาหารทะเลนะครับ
ยากกว่าก็มีเลย
ไข่นะครับดูนะครับ ตัวไม่โตครับแต่ไข่เต็มนะครับ รสชาติใช้ได้นะครับ น้ำส้มจากนะ อร่อยนะครับเห็นไหมครับอ่า ดูนะ โอเคเลยครับผ่านเลยครับออกไข่นะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ไข่นะครับดูท่านดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ระวังก้างเลยนะครับปลาแต่อร่อยจริงๆนะครับ นี่นะครับไข่ปลากระบอกครับกินนะครับ อร่อยครับ น้ำส้มจากนะน้ำส้มจากนะ แกงส้มปลาดุกเลนะครับ ยอดมะพร้าวกับ ย่านัดนะครับสับปะรด ภาคใต้เรียกย่านัด ดุกเลกับปลาย่านัดถั่วมะพร้าวนะครับ ถั่วมะพร้าวครับทานนะครับ รสชาติไม่เผ็ดมากนะครับคนภาคกลางกินได้อร่อยเลยนะครับปลาดุกเล
พี่เขียวสวัสดีครับพี่ไอ้ที่เชียงรากที่สนามกอล์ฟนี่พี่ มีอะไรบ้างที่จะให้ข้าวพอดีเวท
อ่าปลาดุกเลนะครับสดๆจากทะเลนะ
นั่นหน่วยแกไปอยู่แถวๆนั้นพอดีเออ ไม่ไกล
อ่าครับ
อยู่ดอนเมืองนู่น
อืม สดๆเลยนะครับอร่อยครับแซลมอนปลาซาบินะครับ
อ๋อโชคชัยใช่ไหม
แซลมอนสดนะครับ
อยู่สนามกอล์ฟนะพี่นะอยู่สนามกอล์ฟนะ
ปลากระบอกทอดกระเทียมนะครับ มาปากพนังต้องกินปลากระบอกนะ
เออนี่ได้นี่ไหม
ปลากระบอกอร่อยสุดนะครับ
เดี๋ยวให้อุตมะ
ดูนะครับปลากระบอกนะครับทอดกระเทียมนะครับ
อยู่หมอขอนแก่นเหรอพี่
ปลากระบอกไข่นะครับเห็นไหมครับ
น้ำมันน้ำวาซาบิ
เดี๋ยวไอ้ไอ้ต่างจังหวัดเดี๋ยวไว้ก่อน
ใส่ไปเลยใส่ไปในน้ำจิ้มอ่ะ
อ่าไอ้ที่ว่าอยู่
เห็นไหมครับปลากระบอกนะครับไข่ทุกตัวนะครับเห็นไหมฮะอ่า
เข้าเลยไหมหรือยังไง
อันนี้นะครับยังไงปลากระบอก ปากพนังอร่อยสุดนะครับ ถ้าเรามาทานกันนะครับ ปลากระบอกทอดกระเทียมนะครับ
ใช่ใช่ที่ที่ตึกปั๊มสองเครื่อง
อ่า ไข่นะครับ อ่าเห็นไหมครับไข่นะ
แต่ แล้วไอ้ที่ว่าเครื่องดับไอ้ที่เชียงรากนี่เบอร์โทรยังไม่มีนะ
นี่นะครับทานนะครับฟินๆนะครับ
อ่าโอเคโอเค
อืม ปลากระบอกใช้ได้นะครับปากพนังนะครับอร่อยนะปลากระบอกทอดกระเทียมปลากระบอกไข่นะครับ ทอดมันปลากายนะครับ ทอดมันปลาไก่นะ เหนียวครับเหนียว มันอร่อยที่น้ำจิ้มนะครับ ส่วนทอดมันอ่ะมันก็ ไม่เหมือนข้าวกลางเนาะ แต่กลิ่นขมิ้นเลยนะครับ ยำไข่แมงดานะครับเป็นตัวเลยนะเดี๋ยวผมชิมให้ดูก่อนนะครับ ถ้ากินเมา แสดงว่าเป็นหลักฐานนะครับงานนี้ แมงดาทะเลนะครับ อ่า ดูที่รสชาติเป็นยังไงนะ ยำไข่แมงดานะครับ อืม คือยำอันนี้มันติดหวานนิดนึง แต่ว่าไข่แมงดาโอเคนะครับผ่านครับ กุ้งชุบแป้งทอดนะครับ ใหม่ๆสดๆจากทะเลนะครับ ลองมาชิมกันครับอร่อยหรือเปล่าเอาละครับ กุ้งชุบแป้งทอดนะครับ กุ้งตัวใหญ่ดูหางมันนะครับนี่ฮะหางนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะทานให้ดูนะครับ อ่าน้ำจิ้มราดนะครับ ดูที่จะอร่อยไหมนะครับ เนื้อในนะครับ
ไม่มี ยา
อ่า
ตัวอย่าง
เดี๋ยวทานให้ดูนะครับลองชิมก่อนว่า
ลวกอ่ะ
อืมกรอบครับ
ลวก
ใช้ได้เลยครับ
เอาตัวนี้ว่า
อืม เนื้อกุ้งก็สุกกำลังดีนะครับ
นะ
แป้งอร่อยมากนะครับผมยืนยันครับ กุ้งชุบแป้งทอดร้านนี้
มันหมด
แป้งอร่อยมากครับ
แต่ต้องมีผักแกงนะ
อืม กรอบ ข้างในนุ่มนะครับ ทะเลลวกจิ้มนะครับโอ้โหดูนะครับ เนื้อปลากระพงใหญ่นะครับหอยเนี่ยหอยใหญ่จริงๆนะครับหอยใหญ่นะครับแต่ที่นี่ไม่ใช่สุราษฎร์นะหอยใหญ่ ปากพนังนะครับไม่ใช่หอยใหญ่ไข่แดงนะครับไม่ใช่นะ อ่าน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ไปดูนะครับของเกษียณลั้นลาจะอร่อยกว่านี้นะครับไปดูได้เลยสูตรมีนะครับ กุ้งตัวใหญ่นะครับปลาหมึกโอเคผ่านไหมครับ ชิมให้ดูนะ ใบมะกรูดนะครับเนี่ยโอ้น่าจะหอมนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำโชว์บ้างอย่างนี้ใบมะกรูดนะ แต่อยากกินปลากระพงนะครับปลากระพง ผมรู้เลยครับกินตัวเมียตัวผู้นี่ผมรู้เลยนะขอชิมก่อนนะเดี๋ยวจะบอกว่าตัวเมียตัวผู้นะครับ น้ำจิ้มนะครับ อ่าขอชิมปลากระพงนะครับ ลวกจิ้มนะ อืม อร่อยครับสดครับ ปลากระพงตัวนี้ไม่รู้นะครับเนื้อแน่นมาก อร่อยครับปลากระพงใช้ได้ครับ ลวกจิ้มที่นี่นะ สุดยอดครับ เรือทะเลนะครับ หาปลานะครับ อ่าเครื่องเก่าๆนะครับ ไฟเบอร์กลาส เดี๋ยวนี้ไม่นิยมแล้วนะครับอ่าดูนะครับ ทะเลที่นี่ยังธรรมชาติดีอยู่นะครับ บุ้งทะเลนะครับที่เห็นเนี่ย อันนี้เวลาโดนแมงกะพรุนนะฮะผักบุ้งทะเลนะครับ เอาตำๆนะครับ เอาตำนะครับแล้วพอกนะครับโดนแมงกะพรุนนะครับจะช่วยได้นะครับ ครับเห็นเขาหาปลาครับหาหอยนะครับเห็นไหมครับ ทะเลที่นี่ยัง อ่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ มีกังหันปากพนังนะครับ เห็นไหมครับ กังหันนะครับเห็นไหมครับอ๋อ เขาทำคันกั้น กั้นคลื่นนะครับเห็นหินวางเรียงรายเนี่ยคันกั้นคลื่นแล้วก็สร้างกังหันลมนะครับ ดูทะเลนะครับ คลื่นแรงนะครับ แรงไหม แรงนะครับ ที่ท่านเห็นเป็นสันๆที่น้ำขาวๆเลยเห็นไหมครับ อันนั้นเป็นสันทรายนะครับเวลาน้ำทะเลน้ำ ไหลลงมาจากนู่นนะครับ จากคลองนะครับ ไหลลงมามันจะเกิดสัน ของทรายนะครับกั้นเห็นไหมครับ ที่ทำให้เกิดแหลมต่างๆนะ พอมากๆมันจะกลายเป็นสันของทรายนะครับ ก็กลายเป็นแผ่นดินยื่นออกไปนะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาตินี่มันสร้างสรรค์จริงนะครับ อ่าทะเลนะครับทะเลกว้างใหญ่นะครับอ่าวไทยครับ ให้ดูนะครับ การที่เขากั้นเอาหินมากั้นนี้นะครับให้ดูนะครับ การสร้างเขื่อนนะครับ ไม่ให้น้ำกัดเซาะดูนะครับผมจะทำให้ดูนะครับ เอาหินมาวางนี้ครับ มาวางนี้นะ แล้วก็จะมีผ้า คล้ายๆใยแก้วนะครับ ไฟเบอร์กลาสนี่นะครับ มาลองแล้วก็เอาทรายมาใส่ฮะ เพื่อกันทราย มันไหลลงไปนะครับเห็นไหมครับ ตลอดแนวนี้ครับทรายเห็นไหมครับ แล้วก็หินนะครับระหว่างหินกับทรายเนี่ย มันจะมีใยแก้วกั้นอยู่นะครับ เห็นไหมครับกั้นเพื่อไม่ให้ทรายออกไปนะครับตลอดแนวครับ อ่าอันนี้เป็นการมนุษย์ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่นะครับ ถ้าไม่สร้างอย่างนี้ ทรายมันก็จะไหลออกไปหมดนะครับเห็นไหมครับ เขื่อนกั้น คลื่นนะครับการกัดเซาะของคลื่น ตลอดแนวเลยครับชายฝั่ง ครับดูให้ดีนะครับอ่าฝั่งนู้นก็มีนะครับ ตลอดแนวนะครับ พื้นที่ปากพนังนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับไปถึงหัวไทรนะครับเนี่ย